ต้องการเครื่องดื่มและอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศแบบธรรมชาติอันแสนอบอุ่น แวะมาที่นี่ ร้านน้ำชาลาโปบายวินเทจ ร้านน้ำชาลาโปบายวินเทจบริการเครื่องดื่มรสชาติหอมอร่อยกลมกล่อม ไม่ว่าจะเป็นน้ำชา กาแฟ น้ำปั่น พร้อมเมนูอาหารอร่อยอร่อย อาทิเช่น เฟรนช์ฟราย ชีสบอร์ด เบอร์เกอร์ ขนมปังปิ้งเตาถ่าน และอีกหลากหลายเมนู พร้อมฟังเพลงเบาๆ สบายๆ ภายใต้ธรรมชาติอันร่มรื่น ร้านน้ำชาลาโปบายวินเทจเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา พิกัดบ้านพังสิงห์ ซอยหลังบ่อนซ้อมวัว สำรองจองโต๊ะได้ที่ ดีเจน้องนิว โทร ศูนย์หกสอง เก้าเจ็ดแปด สองห้าสามเก้า พักกาย พักใจ พักทานอาหารและเครื่องดื่มอร่อยๆ แวะมาที่นี่ ร้านน้ำชาลาโปบายวินเทจ